สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องไรมอนด์แม่บัวทองจ้ะ อันนี้พาแม่บัวทองมาเล็มหญ้าก่อนกลับบ้านจ้ะ ดูน้องกินอะไรนะคะ แม่บัวทองกินอะไรนะ โอ้ คือเป็นตาแสบแท้เนาะ แม่บัวคือเป็นตาแสบแท้คุณแม่บัว ต้นไมยราบนะจ๊ะ ต้นไมยราบจ้ะ คุณบัวทอง คุณบัวทอง ข้างๆ พีระมิดนะจ๊ะนี่ รอบๆ พีระมิดจ้ะ ปิวปลาบนขี้หาสาม โอ้ สวยงาม โอ้ คุณบัวทอง ค่ะ ตรงนี้ที่ท่านเห็นนี่คือข้างนอกพีระมิดนะจ๊ะ รอบพีระมิดจ้า ส่วนของพีระมิดจ้ะ โอ้โห ดูเหมือนสูงเสียดฟ้า <laughs> พีระมิดของเราเหมือนสูงเสียดฟ้า อันนี้รอบนอกพีระมิดนะจ๊ะ พีระมิด พีระมิด จ๊ะเอ๋ คุณบัวทอง นี่ คุณบัวทองกินหญ้าจ้ะ พามาเดินออกกำลังกายเล็มหญ้าจ้ะ ก่อนกลับบ้านนะคะ อาบน้ำเสร็จก่อนกลับบ้านจ้ะ ขอเล็มหญ้าจ้ะ ขอเล็มหญ้าเติมพลังนะจ๊ะ เอา ไม่กล้าเข้าพ่อ ไม่กล้าเข้า <laughs> ไม่กล้าเข้าพ่อ ไม่อยากเข้าตรงนั้นนะคะ โอ้โห ภาพสวย ภาพสวย ภาพสวยงาม พ่ออย่ายุ่ง พ่อกำลังกิน พ่อกำลังหากิน พ่อ <laughs> กำลังหากินนะ ต้นนี้หนูเคยกินพ่อ ต้นกระถินณรงค์นะจ๊ะ กินได้ กินได้ นะ คุณทางนู้นนะคะ ผู้บ่าวทันใจ <laughs> เราคงอยู่ใกล้ๆ ผู้บ่าวทันใจ กฐินณรงค์พ่อ กฐินณรงค์ <laughs> อย่าฮื้อพ่อ อย่าฮื้อ <laughs> กำลังอร่อยพ่อ อย่าฮื้อ โอ้ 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 <laughs> หน่อย ต้นกล้วยเขาเด้อลูกหลาต้นกล้วยเขาเด้อ <laughs> พอควานไปบอกหลักเขตนะคะ ว่าตรงไหนได้ตรงไหนห้ามนะจ๊ะ <laughs> ต้องไปชี้จุดนะคะ ชี้หลักเขตจ้ะ แม่บัวว่าความสุขของฉันนะคะ ความสุขของฉันจ้ะ ไหนดูสิคุณบัวทองกินยาอะไร ขอดูหน่อยค่ะกินยาอะไรโอ้เขาเรียกยาอะไรเพาะตีนตุ๊กแกป่ะ โอ้ยาตีนตุ๊กแกนะจ๊ะนี่ โอ้ยาดอกยาดอกป่ะ คุณพ่อคุณแม่จ้านี่ยาแบบนี้นะจ๊ะไม่ทราบว่าเรียกต้นยาอะไรจ๊ะแม่บัวทองกำลังกินด้วยความอร่อยอร่อยนะจ๊ะนี่ แซ่บหลายบ่ลูกแซ่บหลายแซ่บหลายจ้ะ
นี่นะ
กินหลายแซ่บหลายนะจ๊ะว่า
ฮะนี่นี่นี่ยาเปลี่ยนอะไรฮะ ฮะ ฮะ
กินหลายแซ่บหลายจ้ะ <laughs> แม่บัวว่า <laughs> ไม่ต้องเติมชูรสนะคะแซ่บอยู่แล้วจ้ะว่า กินหลายแซ่บหลาย ยาข้างรั้วนะคะยาข้างรั้วจ้ะ อารมณ์เหมือนตัวมารเหมือนคล้ายๆกระถินริมรั้วไหมจ๊ะเนาะ
มือเลยเหรอ
คำเดียวนะคะพอควานว่าจ้ะ ให้เด็กมายาลาบท้อง หนูชอบริมรั้วพ่อหนูชอบริมรั้วยาริมรั้วอร่อยนะคะว่าจ้ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ควันโอ้โห ไปแล้วนะคะมืดแล้ว อันนี้นี่ริมรั้วนี่อันนี้ก็ริมรั้ว อันนี้ก็ริมรั้วอันนี้บ้านน้องไอดาโอ้เรามาเจอใคร น้องไอดาจ้าน้องไอดา น้องไอดาเพื่อนน้องม่อนนี่ เพื่อนพี่ม่อนเพื่อนพี่ม่อนจ้าไอดาทำอะไรไอดา ไอดายืนกินหญ้าวะ <laughs> ไอดายืนกินหญ้าค่ะวะ จ้ะคุณบัวทองตึงนาย จ้ะคุณบัวทอง ส่งแม่บัวทอง แม่บัวทองเดินกลับบ้าน โอ้ยคุณพ่อคุณแม่จ้านี่วิวสวยจ้ะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะพีระมิดจ้ะนี่ พีระมิดโอ้ย บรรยากาศสวยงามตอนเย็นจ้ะ คุณบัวทองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายกลับบ้านนะคะ เลี้ยวซ้ายกลับบ้าน เลี้ยวซ้ายกลับบ้านนะแอบดูแอบมาส่งแม่บัวทอง พาแม่บัวทองกลับบ้านจ้ะ ดูเส้นทางนะจ๊ะ โอ้เดินลัดอีกจ้ะ <laughs> มือกลองของเราลัดลัดจ้ะลัด ตรงนี้ก็จะเป็นช้างสามเสียนนะจ๊ะ ทางจน ตรงจุด จอดรถนะคะของศูนย์คชศึกษาช้างสามเสียนตรงนั้นจ้ะโอ้เราเจอใคร <laughs> ขออนุญาตนี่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 โอ้โหนักเลงด้วย อันนี้เพื่อนน้องดัมมี่นะโอ้เพื่อนน้องปอกเก้านะจ๊ะนี่พี่น้องน้องปอกเก้าจ้ะเราเจอ <laughs> พี่น้องปอกเก้าแล้วไปอยู่ด้วยกันไหม ไปไหมไปไหมโอ้ทางนู้นน่าจะเป็นน้องแม่น้องปอกเก้านะจ๊ะนู่นจ้ะ คุณไรแม่บัวทอง จ้ะแม่บัวทองก็เดินตามทางนี้นะคะ จ้ะตรงนี้เป็นจุดจอดรถของศูนย์คชจ้ะ ช้างสามเสียนตรงนี้นะคะช้างจุดจอดรถของศูนย์คชจ้า ตรงทางนู้นแม่ปอกเก้านะจ๊ะ ไหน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 พี่น้องปอกเก้ามารายงานตัวอีกสิ ไหนเฮาดีใครเฮาดี ตอนแรกพ่อควานว่าจะพาสาวสองตัวนี้นะจ๊ะไปอยู่ด้วยแต่ว่าเผอิญเป็นสุภาพสตรีนะจ๊ะก็เลยว่างดนะจ๊ะขอไว้ก่อน ปอกเก้าเป็นสุภาพบุรุษเชือกเดียวจ้ะ ไหนไหนรายงานตัวหน่อยสิ <laughs> ปอกเก้าปอกเจ็ดกับปอกแปดบ่ <laughs> ฮะปอกเจ็ดกับปอกแปดปอกเก้าอยู่บ้าน <laughs> <laughs> เดี๋ยววันหลังเอาอาหารมาให้ จ้ะคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศตอนเย็นนะคะนี่จ้ะ บรรยากาศศูนย์คดตอนเย็นๆนะคะ จ้ะปิดคลิปด้วย ภาพสวยๆงามๆนะคะ นี่ข้างนอกพีระมิดนะคะ โอ้ยภาพสวยงาม บรรยากาศดีนะคะนี่เนาะจ้ะ ถ้าเป็นในเมืองนะคะ ก็คงจะมาวิ่งออกกำลังกายกันนะจ้ะ มีอะไรมาทานวิ่งออกกำลังกายกันนะคะ แต่ว่า เราบะอยู่ที่นี่นะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่เราออกกำลังกายก็คือการทำงานนะคะ <laughs> อย่างนั้นนะจ๊ะควานช้างนะจ๊ะ ก็เลยว่าเราไม่ต้องใช้หาสถานที่นะคะ ถ้าคนที่เขาไว้ทำงานในเมืองอย่างนั้นนะจ๊ะนะจ๊ะ เหมาะนะคะวิวดีวิวสวยจ้ะ มาออกกำลังกายปั่นจักรยานจ็อกกิ้งอะไรอย่างนั้นนะจ๊ะนี่จ้ะ สวยงามนะคะ คุณพ่อคุณแม่อันนี้พีระมิดนะคะ ที่เห็นข้างหน้านี่พีระมิดจ้ะที่แพนกล้องไปนะคะ พีระมิดก็จะมีช้างแมมมอธ รอรับ <laughs> รอรับนักท่องเที่ยวนะคะ จุดเช็คอินนะจ๊ะจุดถ่ายรูปนะจ๊ะโอ้พูดถึงก็คุณพ่อคุณแม่ทางนู้น องค์พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็หอชมวิวจ้ะ โอ้โหสวยงาม อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะจ๊ะแต่ก่อนเคยว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ แต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะคะ ยังไม่ไปไหนต่อจ้ะทางนั้นก็ลานแสดงนะคะ ตรงนั้นลานแสดงจ้ะเนี่ย อันนี้ทางนี้ลานแสดงนะคะนี่พิพิธภัณฑ์ ตรงนี้ก็จุดขายของนะคะนี่ ร้านขายของอ๋อปูทองใบจ้ะคุณพ่อคุณแม่นี่ปูทองใบ คุณปู่ทองใบนะจ๊ะนี่ ขออนุญาตแอบดูปูทองใบน้อยๆก็ได้นะจ๊ะ แอบดูปูทองใบตอนเย็น คุณปู่ทองใบจ้า <laughs> ทางเข้าบ้านปู่ทองใบนะคะคุณปู่ทองใบจ้ะ ขอถ่ายด้วยจ้า <laughs> ขออนุญาตถ่ายหน่อยหนึ่งด้วยจ้า จ้าที่ท่านเห็นนี่บ้านปู่ทองใบจ้า เมื่อกี้ คลิปก่อนหน้านั้นเห็นน้องชายปู่ทองใบนะจ๊ะอันนี้เห็นปู่ทองใบเลยโอ้หมอหันมาแล้ว ปู่ทองใบจ้ะ นี่จ้ะ ค่ะพามาดูปู่ทองใบน้อยหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านในภาพปู่ทองใบหล่อๆตรงนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ